ผมไปญี่ปุ่นทุกเมื่อ ที่ลางานได้ครับ
Backcountry จริงๆว่ะ นะครับ วิธีใส่ binding แบบยืนนะครับ พี่อาร์ตพี่ไอซ์ถ้ายังไม่ซื้อ step on นะครับ คุณต้องหาเอาส้นจิกเข้าไปบนลานครับ แล้วก็ยืน ขาเดียวให้ได้
ไอ้ฝั่งนี้เปิดขาแบบสะใจมากเลยคุณอา พลิกข้างๆ พลิกข้างๆแต่ว่าผมก็เปิดได้ใช่ไหมเนี่ย
คุณก็เปิดได้ผมเพิ่งเปิดข้างในได้ด้วยแต่ผมเปิดไม่ได้
เพิ่งเห็น ไม่ใส่แว่นแล้วกู อาร์มจะไม่รอไม่เป็นไรผมรู้จะค้างอยู่
โอเค เอายังพี่โอ ไป
เดี๋ยวผมไปรอที่บ้าน
เดี๋ยวอามันก็แซงเราเองแหละไปเลย มาพี่โอ เจ้าเจ้าเจ้า
snowboard อยู่เราสโนว์บอร์ดเลยหน่อย
ไปได้ไปเลย เฮ้ยโอเคพลาดไม่ได้พลาดไม่ได้ ไปก่อนเลยพี่โอ โอ้พี่โอ <laughs> เออพามาไหนเนาะนี่เนาะ ตายแล้ว เออ พวกคนเราพี่โอมาเชือดอ่ะ โอ้พี่โอตกตกล่องนั่นโคตรแรงอ่ะโอ้โห
อย่าทาง
ดี ดีกูเบรกทัน
อย่าทางลูกผู้ชาย
จริงๆเราต้องตัดตั้งแต่ก่อนหน้านั้นมันจะมีทางที่ไม่ลึกอยู่
เออ
ไม่แต่แต่มันไม่ได้เล่นตรงสไลด์ตรงนั้นไง ก็เลยต้องมาตัดตรงนี้แทน
ฮามาก ผมปีนลงเลยอ่ะผมแบบค่อยๆปีนลงเลยผมไม่เอาเลย
ตอนแรกก็นึกว่ามันจะ
ผมเห็นพี่โอตามผมมา
พอลงไปปุ๊บอ้าวไอ้เหี้ยเป็น
คนลึก
<laughs> ไง